อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ละคุณผู้ฟังเอ๋ย มาจากได้เก้าเรื่องหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์เฮาบ้านโคกมุนนอผาน้อย ละอยู่ตำบลผาน้อยวังสะพุงกะโยมเอ๋ย จังหวัดเลยเขตสุนอีสานต้นดอกไฟเนื้อ เป็นพระอริยะเจ้าผู้ทรงเลิศอภิญญา หรืออภิญญาญาณดอกมากมายขั้นหลายรุ่น ละคุณสมบัติต้นต้นหกประการนั้นหกอย่าง แสดงอิทธิฤทธิ์ได้คือนั่นละหนึ่งแนว สองมีหูทิพแก้วสามนั่นแม่นมองจิตมองเห็นใจของคนคิดอีหยังได้มองหู สี่นั่นคือจำได้เดิมตา แต่ชาติก่อน หานันตาเทียบแก้ว ดอกเห็นกวงดอกควงไก่ หกอาสาวะได้ให้สิ้นอย่างปาฏิหาริย์ มีอภิญญาญาณดอกต่างเกินขั้นหลายทาน มีนิสัยบอกคือบ้านอยู่ได้เดียวคันโดดเดียว ละบ่สุงสิงเกี่ยวของน้ำซุ้มน้องดอกพระเนน เป็นผู้องอาจกล้าเด็ดเดียวบ่คือไผ บ่มีกลัวไผไผดอกสิ่งใดดอกพอดี สมกับอาจารย์มันประชุมสงยองได้ว่า ให้ทุกรูปภาวนา ได้เหมือนดังพระชอบท่านบ่ไก่เทดอกห่างหลาย นอกจากนั้นหูภาษาตั้งตายตั้งพบเหนือดินเด นอ พี่น้องเอ๋ยภาษาอินหรือผมหมู่พญายมไทย ภาษาเทวดาได้สนทนากะหูเรื่อง โอ้ยเดนอ หลวงปู่ชอบหูสู่เรื่องแสดงได้กูสู่แนว ทุดงเข้าป่าแล้วดึกดื่นคืนสงัดเด นอ บอกหัวซาสัตสาหมูหนางูเหี่ยว เดินไผ่เขียวกลางดาวเอาเสือสางนั้นเป็นหมู เสือหลายๆกระโดดอ้อมทางหน้ากะพองหลัง ทุดงป่าแต่ละครั้งนั้นหลายเทือดอกหลายคืน อยู่ทางแดนเมืองเหนือกะเลียงดอยดอกห้อยกอน บ่ฮู้จักหนาวฮ้อนจากนอนใส บัดเข้าป่าบัดเข้าป่า ละคุณพ่อแม่เฮาเอ้ยเข้าไปเด่นพม่า มาแจ้งอยู่ฝั่งไทย ละยังระลึกชาติได้ดอกปังก่อนอยู่น้ำเขา มีพี่ชายคือนายเสาชาติก่อนเคยนั้นจำได้ เดี๋ยวนี้เป็นคนใดสื่อในเสาเป็นกะเลียง โอ้ยแน่นออยู่วันผาแดนคุณตำบลเพนันป่ายาง ละแม่แต่งเนาอยู่ข้างเชียงใหม่เป็นจังหวัดเดินทางไปจนถึงดอกเบิงความนอจริงได้ นายเสาคนเป็นอายภายหลังจึงได้บวชละมาตมต่อตมต่อ น้ำเจ้าคู่สู่แดน ล้างเธอทุกข์ยากแค้นหลงป่าบ่มีไผเด้ นอ บ่มีอาหารฉันแต่ละเดือนหลายๆมือ สุมหมู่เทวดานั้นนำอาหารถวายพล ละของที่หอมอูดเอา หอมเท่าดอกทั่วไก่ ฉันแล้วทนอยู่ได้เกือบเทือละอาทิตย์นอพอนอนอพอนอ ภาวนาฝึกจิตสู่ประการดอกนั้นซา จิตใจคนแข็งกล้าผู้ผาใดก็ได้ ผ่าน ทุดงเดินนั่นแม่นท่านไปได้เกือบครึ่งเดือน หลวงปู่ได้ขาดเตือนเข้าป่าเดินเขา ทุดงในลำเนา เถื่อละลายดอกลายมือ พาอยู่ลมพานตองในดงถึกน้ำพา โอ้ยเด่นโอสมาธิกอดบาดไว้จนแจ้งสว่างใส พบวิมุตติได้บรรลุบนสูงสุด บรรลุอรหันต์พุทธสว่างทำขันใสจา ทำบ้านหนองยวนบ้านอยู่ทางเดนขันเมียนมา หรือประเทศพม่าสมัยนี้ดอกต่อมา ปีสองสี่แปดเจ็ด อยู่ตินเขาเศร้าเงาทำใหญ่บ้านนองยวน ในพรรษาเศร้าเต็มดอกจือจำขันเอาไว้ อายุหลวงตาได้สี่สิบสามบ่ทันแก่ ละมองเห็นพ่อเห็นแม่เห็นไปเบิดสู่มองเห็นแต่ดอกมูผม หลวงปู่ชอบกับกมอดีตชาติหวนนึกเดโน เคยเป็นภิกษุสงฆ์อยู่แผ่นดินนอแดนไทย ดอมพระอนุรุทไทยฟังสมัยชาติก่อนก่อน ละเป็นเน่น้อยอยู่บอนกัดสปาโนเสือแต่เข้าขี่ดอกเก่านาน เคยเป็นพรหมโลกท่านเคยเป็นหอดดอกสัตว์สา เป็นมาหลายหลายแนวตั้งแต่ข้าวนั้นจำได้ สำเร็จอรหันต์ไป จังกลับคืนขั้นบ้านเก่า หลวงปู่ชอบแต่เขาเดิมบ้านนั้นอยู่เลย เกิดวันพุธเนอพอเอ้ยวันนั้นแม่นสิบสอง เดือนกุมภานั้นเดือนสามหากแม่นปีฉลูเท เกิดในพ่อสอนั้นปีสองพันสี่สี่สี่ บ้านโคกมนที่นี่ผาน้อยนั่นเก่านาน วังสะพุงนั่นแม่นบ้านอำเภอแต่พัดใด พ่อนั่นคือนายหม้อแม่นางพิลาทาน เที่ยวทุดงมาไกลแดนอีสานก็เลยได้ปลุกแป้งสร้างวัดป่า วัดสัมมานุสรณ์สา ร้อยเอ็ดเจ็ดยานนามอยู่ทางบ้านดอกทินเลย ปีหนึ่งสี่นั้นพ่อเอ้ยเกิดอาพาธอัมมาพึก อายุเจ็ดสิบปี ป่วยบ่เศร้าดอกเน่าคาง ป้าสมานุสรณ์สร้างเป็นอารามท่าหลวงปู่ ละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเสสะแล้วละเจ้าเขาเอิ่นว่านิพพาน ละวันที่แปดเด้อพวกท่านนั่นเดือนมกราคม สามสิบแปดคือพ่อสอดอกมอไว้ไว้นี่ สิริรวมอายุเก้าสิบสามนั้นกว่ากว่า พี่น้องเฮาเอ๋ยละคุณผู้ฟังเอ๋ย เจ็บสิบพันษาตัว หลวงปู่ชอบของพี่น้องคนไหลลาง วางนิพพานโนนานแล้ว ห่างหมู่เฮาเอ่ยคนฟัง เอ่ย โอ้ ละนะ ละนะ